สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาออกล่าอาหารอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาออกล่าขุด ดุดๆหั่นน่ะเรือจุจีพี่น้องเอ้ยสิขุด เมื่อขัวกิน ตื่นมาแต่เช้าขางหมอขาวไว้นากับท่านช่วยสำหรับพี่น้องเอ้ยก็สิดำๆกำๆแน่เนี่ย ก็สิมาหาขุดจุจีพี่น้องได้ควายมัน มันสิอยู่ในกองขี้ควายหรอก จุจีเนี่ย เด้ นี่จะเป็นตัวมุมๆไปนะ มาถือเสียมถือผามาโอ้ตัวมันไง เห็นจุจีก็เอาจุจีล่ะเห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้เลยแต่ว่าเห็นอิหยังก็เอานั่นนะ ออกล่าอาหารอีกคือเก่า จุจียามนี้มันกับตัวบักไงนะตัวอีหมุมอีหมุมอยู่ ตัวมุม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 
จุจีล้อมขี่หรือว่า
บ่แมน
คนละอันบ่
อืม เสียงหยัง
ไก่
ไปไป
เป็นนกว่ะ
อากาศก็ร้อนร้อนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยสิตาย คันสวยกว่านี้นี่มัน ออกจากเฮือนก็ยากคันแน่แต่ไปหากินหาอยากก็ไปแต่เช้า มันอากาศร้อนพี่ลึก จุจีมันจะอยู่ในกองขี้ควายเท่านั้นเด้อ
แซ่บบ่
แสบอยู่ดอก
แกงแค่หน่อไม้ได้ดิ
อืมแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ เข้ากันอยู่ได้แกงจุจีใส่หน่อไม้เนาะ แซ่บคือกัน จะโตหมกมุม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  เบิ่งติค่ะมาเบิ่งไกลๆติ พี่น้อง เด้ จุจี ป้าเธอพี่น้องเอ้ยคุดควายเดียวได้มักหลายๆหนึ่ง
แน่เบิดแล้ว
ชับล่ะ ซับตูดมา
จับตูดมัน
อืม เลย
เอาว่าจับตูดมันนะ
เอาละ แล้วมันกำลังขี่ขึ้นนี่แล้วมันกำลังลงเลยมันทันเห็นถูก
นี่เด้อหลายแทะพี่น้องเอ้ย นี่ จำบักหวดเนาะ
อืม
ดำเนาะ กี่ควายเขาเปล่าวะ
อืม
ไว้
เออ มีออกไปเลย เนี่ยพี่น้อง คุ้ยเลี้ยงอะไรเป็นเท่าไรเด้อหลายเติบนะเจ้าสิพ่อ แกงหน่อใหม่แล้วกันมาแกงนะฮะ มันมีออกไปเลยคูดออกไปเลยก็มี ป้าเธอออกมาหนองพี่แห้งมี
เอ้ยเจอได้เหรอ
อืม
อู้จะเจอได้ไงเป็นหน้ามาทางนี้ดิ
พอเจอควายจุจี
ใช้เบาจะหาเบิ่งวะ
มันเน่าแหละมันออกไปแล้วนะ มันถึงเลยดิ เออ
บ่มีครับ
มีอะไรอะ นี่
ตัวหนึ่งไป แมงเจ้า
มีพอได้เก็บวันละควายสองควาย
แมงเปล่า
จุจีอยู่ในกองขี้ควาย
แชบไหม
แซ่บหวานละมุนละไมกับขี้ควาย <laughs> มันกินขี้ควายเด้ แม่งอันนี้จ้าอยู่ในขี้ควายพี่น้องเอ้ย เวลาควายมันขี่ปาดออกมาแล้วมันก็บิน มาอยู่แล้วมารูดเขาละ แล้วเฮาก็ อึดอาหารแล้วเฮาก็มากินคูดเอาไปกินแหละ
บริเวณอืดออกมันแชบได้นี่
แล้วมันก็แซ่บแหละบัดนี้
นี่ที่ว่าจะคือ คั่วจุดจี่ทอดน้ำมัน
อะไร
จานหนึ่งอ่า ใช่ไหม ได้สั่งกินปะ
บ่
เหมือนยัง
ไปก็สั่งกิน อันนั้นพุ่นแหละ
หมูกระทะวะ
พิซส่งพิซซ่าพุ่นแหละ
นี่ดิเฮ้ยในเท้าเจ้านะเท้าเจ้า
ใช่
เท้าเจ้าเบิ่งนี่ เฮ้ยนั่นแหละ
อืมตัวเองกูตัวเองบ่เห็นเคลียร์ไปเลย
อยู่เด้มันไต่กระดุมกระดุมอยู่
ใช่
นะ
เออ ตาบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยตา เฒ่าแก่มาเลย
จักปีแหละ
แม่นเช้าสองเถื่ออะไรล่ะมา
สาวปีสองเถื่อ
ไอ้ลงเสือนำกะมี จุจีนี่เอาเมื่ออะไรกันคันหาหน่อไม้ไหลนี่พี่น้องจุจีนี่ครัวแกงใส่หน่อไม้นี่เออแซ่บแห้ง
คั่วก่อนจะว่าจังแกง
บ่ครัวปีปีมันได้กระโพลงใส่ในแกงหน่อไม้หั่นเออแซ่บพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลายท่านเคยก็คือสิเคยกินเนาะแต่สมัยตะกี้พุ่นแหละแซ่บได้แบบกลมๆดีแกงใส่หน่อไม้จุจีวันนี้ฮะกับบี้ขี้บี้ปีกมันออกล่ะฮะกับขัวเออกับแกงใส่หน่อไม้บัดนี้โอ้ติเตอร์พี่น้องที่ที่ขั้วใหญ่แท้ว้ายกองใหญ่กองใหญ่เด้อฮะเออตื้อนี่พี่น้องกองขี้ควายเออกองใหญ่อีหลีอหรอเนี่ยทำสิคูดบาทเนี่ย
เจออาหารแล้วบ่
อืมกายผู้จุจีแง่ๆอยู่โอ้กวางกายแท้จุจีนะมาเบิ่ง
เหม็นแท้พวกเอ้ย
อ้าวกะมิ้นแน่แล้วเว้ยกะอดมิ้นแน่แหละมันอยู่ในกองมิ้นเว้ยตาพี่น้องสะอ่อนกองขี้ควาย
หูมันได้อ
เออมันลงหูซ้ำนี่ละเออผู้ดีคูดซ้ำนี่
กวาดออกแล้วคุณเอาเนาะ
อืมนี่ตัวนี้เลยรูดอยู่หยั่วหยั่วให้ขู่ตัวนี้เออกองขี้ควายเรื่องซ้ำนี้มันกำลังสิมันกำลังรูดลงหลุมนะเลยตัวบรูดลงก็จะจับมาในขี้ควายอืมเสื้อกองใหญ่เด้หักตัวมิ้นเด้ทั้งมิ้นทั้งสะอ่อนทั้งมิ้นพี่น้องเอ้ย
เหม็นก็ย่อมเหม็นวะ
มิ้นก็อดเอาได้ของอาหารมันอยู่ในนี่นี่เขาสัวเอาขี้มันออกเลยฮะก็สิคูดเบิ่งน้ำหูมันพี่น้องมาในกล่องนี่สิได้หลายสำใดกล่องเดียวนะนี่เจอแล้วสองตัวสองตัวนะอ่าเออดินก็อ่อนๆอยู่พูดสบาย
บ้านเจ้าบ่มีควายเนาะ
บ้านเฮามันบ่มีงัวมีควายขี่ปลาไหวหั้นนะมันบ่มีงัวมีควายมีอยู่ดอกมีหลามเล็กหลามน้อยหั้นนะแต่ว่าบ่มีหลายคืออยู่แถวนี้ก็ม่วนนั่นแหละเจอกองใหญ่ปาน ซับอยู่หันได้ก็คูดจุจีนะ คูดเออ มวนมวนมวน อากาศกับบ่ทันหอนปานใด
โปรตีนลายได้
หึ
โปรตีน
มันมีโปรตีนบ่
อืม แมลงจุดจี กินขี้ควายได้พวงย่ำแล้วก็ดูดกินขี้ควายแล้วเนาะคนนะ
เจ้าหน้า เอฟ ซี เพิ่นจะโอ้ยแบบตะขี้เดียดแท้ใช่ปะ
ขี้เดียดจะได้มันชีวิตจริงเนาะได้นี่ ขี่จุดจีเนาะจุดจีกินแล้วกันเนาะ
อืม
หลายแต่ว่า
อืม มันจะกล่อง
นี่ได้ฮะก็ลองดู
นี่
ไม่ใช่
นี่
โอ้หลายแท้พวง หลายแท้เนาะ
ซับ มา ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็มาหอนเฮือนหอนเออ หอนเฮือนหอนซ่านี่ นี่จะเป็นหน่อไม้เพชรพี่น้อง
หน่อไม้เพกได้
ตัวนี้ เพกบ่แม่นว่าเพชรฮะ
เออ หืม
ไว้ นี่หน่อไม้เดี๋ยวเขาสิเอาหน่อไม้ออกแล้วสิให้เบิ่งจุจีเพราะว่ามื้อนี้กูจุจีหาหน่อไม้มาแกงใส่จุจี เออ ลืมยังวะ จุจีเขาพูดอะไรมักได้หลาย
ใส่หลายได้มันถึงแคบไหนเว้ย ใส่หลายได้มันถึงแคบ เขาชอบให้ได้
นี่พี่น้องหน่อไม้ก็ได้หลายแต่
จะนอนมันแช่ตอกจะได้
มันเอือก็ขี้ควายหมดแล้วหน่อไม้เนี่ย
โอ้เหยาะเหยาะอยู่ชำมะขวดเนาะ
เออ คุดลงทำควายเนาะ
ขวดขี้ควาย
จุจีมันอยู่ในกองขี้ควาย
กลางเว้นนี่ตำมังม่วงจะได้กลางเว้นนี่เว้ย
เดี๋ยวเก็บหน่อไม้เอาก่อนพี่น้องเอาสิให้
น่วงน้ำให้มันจนเมื่อยแล้วนะ
นี่พี่น้องจุจีเฮา
พาโจรมากินน้ำพ่อมใช้หน่อไม้
หน่อไม้ก็ได้เห็นเด้
อู้
นี่หน่อไม้
มีแต่นางน้อยๆบ่
หน่อไม้ก็เออจุจีนี่เดี๋ยวสิให้จุจีอันดับแรกฮะเพราะว่าเฮาไปคุยจุจีเด้นี่
โอ้หลายเติบเลยนี่ปวง
เออ นี่ จุจีนี่เดี๋ยวเฮาสิมาแกง หน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ชุดนี้สิใส่จุจีนำนะไปหาหน่อไม้
ลืมแบบลืมมาทางนั้นเนาะ
ไปหาคุยจุจีเออเนี่ย
ลืมมาทางนั้นแล้วเอาผักคามาเลยนะ
กะจุจีกับตัวบักง่ายบักง่ายกะโอเคนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปหากินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าไปหาหน่อไม้แต่แต่เช้าไปหาคุจุจีไปหาหน่อไม้ดอกหาคุจุจีแต่เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้แต่ได้หาหน่อไม้ไปเลยนะมันได้แวะทางนั้นแหละนะแม่นเราว่าโอ้ยมักหาแต่หน่อไม้โอ้ยไปหาคุจุจีนี่
โอ้ ไปหาหน่อไม้แล้วคุณจีเลยรอจ้ะ
เออ แล้วก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้คือเก่าพี่น้อง สวัสดี